หั่นฟักทองก่อนค่ะ อันนี้บวบฝรั่งค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแม่บุ๋ม Jarunee สะใภ้นอร์เวย์อีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่บุ๋มกะสิมาแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้น้ำย่านางกะสิบ่คือเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านี่ค่ะ แม่บุ๋มกะใส่หน่อไม้กระป๋องค่ะ แล้วเขาก็มีย่านางผสมมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ กะพอแก้ขัดได้อยู่จ้ะ ถ้าเฮาอยู่ต่างแดนเนาะ มันบ่มี แต่ถ้าหน่อไม้สดก็อาจจะแพงแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แม่บุ๋มกะตั้งแล้ว น้ำมันกะเดือดแล้วเนาะ แม่บุ๋มกะสิขอใส่แป้งนัวเด้อจ้า หรือผงชูรสเนาะ <coughs> ขอโทษเด้อค่ะ อันนี้ก็สิเป็นปลาร้าค่ะ แม่บุ๋มก็สิใส่ปลาร้าลงจัก 2 ช้อน อันนี้ก็เป็นน้ำปลาค่ะ ช้อนเดียวพอ หน่อไม้เขาอ่อนดีดีค่ะ เขากะสิมาแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วเฮากะมาตัดตัดตัดเอาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวเบือเด้อค่ะ ข้าวเหนียวแช่น้ำมันอ่อน แล้วก็มาตำให้แหลก แล้วก็ตำใส่กับพริกค่ะ แต่ว่าพริกนี่แม่บุ๋มสิตำแค่หยาบๆเด้อค่ะ แม่บุ๋มตำบ่ละเอียดค่ะ พอได้หยำ คนแน่เนาะ คนแน่จักหน้อย ให้ข้าวเบือเขาละลายค่ะ บ่จับเป็นก้อน โอเค นี่ค่ะ ผักแม่บุ๋มที่จะใส่ มีเห็ด มีฟักทอง มีผักกะแยง แล้วก็มีบวบฝรั่งเนาะ แม่บุ๋มก็สิใส่ฟักทองลงไปเด้อค่ะ ขอเปิดตัวดูดเด้อค่ะ เพราะว่าควันโขมง เปิดแล้วไฟก็สิดับไปนำบัดทีนี้ ได้แล้วบัดนี้ โอ้ย บัดนี้ใส่ฟักทองลงไปเนาะค่ะเนาะ ฮะ แม่ laga แกงหน่อไม้ เดี๋ยวแม่ทำให้กิน อันนี้ก็สิเป็นเห็ดแชมปิญองเด้อค่ะ ดอกพอดีพอดีคำเลยค่ะ
มาม่า
ครับผม หนูจะกินอะไรครับ Yes, yes, yes. เดี๋ยวแม่ทำให้ โอเค ให้แม่ทำกับข้าวแม่เสร็จก่อน
Ja.
โอเค นี่เด้อค่ะ ก็ใส่เพียงแค่ฟักทองแล้วก็เห็ดแชมปิญองค่ะ เห็ดอันนี้ก็แซ่บคือกันเนาะ ครับ ครับผม กะสิให้เขาเดือดต้มไปจักหน่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่บุ๋มค่อยสิมาใส่บวบกับผักกะแยงเนาะค่ะเนาะ แม่บุ๋มขอปิดฝาก่อนค่ะ เดี๋ยวไปหาฝาหม้อก่อน อยู่ไสล่ะ ขอปิดฝาก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งอีกรอบจ้ะ ค่ะ มาเปิดฝาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ คนเบิ่งจักหน่อยก่อน ฟักทองกะใกล้สุกแล้ว แล้วสั่นแม่บุ๋มก็สิใส่บวบลงไปเลยค่ะ เพราะว่าสันทาจนฟักทองสุกนี่มันสิเปื่อยเนาะ ใส่บวบลงไปค่ะ บวบลงไปก่อน แม่บุ๋มก็สิขอปิดฝาอีกรอบเด้อค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่บุ๋มก็สิถ่าบวบเขายุบลงจักหน่อยก่อน แล้วแม่บุ๋มค่อยสิมาใส่ผักกะแยงกันค่ะ เดี๋ยวถ่ามาเบิ่งตอนใส่ผักกะแยงกันค่ะ บัดทีนี้ รอไปสัก 1 หรือ 2 นาทีเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งกันอีกทีเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เนาะ บวดค่ะ <laughs> บวดว่าซั่น แม่บุ๋มบอกผิด เดือดคักบ่คะเนี่ย เดี๋ยวเช็คเบิ่งก่อน เช็คเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ย ฟักทองกะสุกแล้วค่ะ ฟักทองกะสุกพอดี ขอคนจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวติด ครับผม อย่าเอ็ดตะโพลูก เดี๋ยวแม่ช่วย บวบเนี่ย บ่ต้องโดนเด้อจ้ะ ส่ำนี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นบวบฝรั่ง เพราะว่าเขาเปื่อยไว แม่บุ๋มกะสิขอหัก นี่เด้อจ้ะ ใส่ผักกะแยง หอมๆ คือบ้านเฮาเนาะ อีสานบ้านเฮา ใส่ไปเลย หักใส่ไปเลย แม่บุ๋มซิมเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บ บ่ได้เติมอีหยังอีกเลยค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ <laughs> น้ำก็บ่มี มีแต่ตอนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวบัดที่เนี่ย ปิดฝาอีกรอบ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนตักเสิร์ฟเนาะค่ะเนาะ แม่บุ๋มก็สิตักเสิร์ฟแล้วบัดนี้ก็สิสุกพอดีแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ก็สิบ่มีน้ำ มีแต่ผัก เบิ่งดู ได้กินบ่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักกะแยงก็หอมหอม มึงดูเจ้าเบิ่ง ผักกะแยงก็อ่อนหลาย ตักไปกินก่อนเนาะบัดนี้ โอ้ย ใส่บักอือแซ่บแฮง เห็ดก็เป็นดอกเป็นดอกอยู่พี่น้องเอ้ย ไปจ้ะ ไปกินกันค่ะ คลิปนี้ส่วนไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่บุ๋มนะเด้อค่ะ เพื่อแม่บุ๋มสิมีเมนูแซ่บๆ อีสาน หรือว่าเมนูไทยเนาะ มาให้เบิ่งกันเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ ค่ะ ไปกินกับแม่บุ๋มเนาะ จั่งใดแม่บุ๋มก็ขอฝากไว้นะเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ